สวัสดีค่ะ พี่น้องคะมาพ้อกันอีกแล้ว คลิปนี้ขอเว้าเรื่องเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เข้าฉากในหนังเรื่องหอบฝันเว้าต่อเนื่องมาแล้วกันเนาะพี่น้องหลังจากที่มื้อวานนี่เห็นเพิ่นเห็นมีพ่อไก่เห็นมีครูตั้มนครินทร์นะคะ มาร่วมเข้าฉากนำแล้วก็มื้อนี้นะคะก็ยังคงเป็นฉากอยู่ในตลาดพี่น้อง ไปตลาดนี่ก็อุ๋งอิ๋งตลาดแตกเนาะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งตลาดแตก ไปตลาดกับพ่อค้าแม่ขายสะออนออนซ่อน อืมออนซ่อนแตกตื่นกันทั้งตลาดเลยทีเดียว กองถ่ายหอบฝันยกไป ยกไปถ่ายทำอยู่ตลาด เพราะว่าเรื่องราวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้อง ก่อนที่จะมาอยู่กับพ่อโจเนาะก่อนที่จะมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่นบ่ก็ถือว่าผ่านการผ่านการหาประสบการณ์ ไปฮ้องเพลง ไปลำตามหมอลำซิ่งแหน่รถแห่นำแม่นบ่คะงานต่างๆ งานรับเชิญ งานแบบงานซอยเอองานซอย งานบุญศีลกินทานงานซอย ไปเบิดพี่น้องรวมไปถึงฮ้องเพลงตามตลาดนัด ไปกับพ่อไก่อ่าเลิกเรียนมาไปกับพ่อไก่พ่อไก่นัดไปหาพ่อไก่อยู่ตลาดจั่งซี้พ่อไก่จะไปตั้งเครื่องเสียงตั้งตั้งอันลำโพงเพิ่นนั่นท่าแม่นบ่แล้วอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ก็ไปไปสมทบไปฮ้องเพลงซอยกัน ไปหาเงินนำกันว่าซั่นเถาะพี่น้องได้ก็ปันกันบ่ได้ก็ได้กับข้าวกับน้ำได้หยังก็ก็เอามาแบ่งกันน่ะนะพี่น้องก็จะเป็นแบบนั้นแม่นบ่แล้วฉากที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยก็คือนี่ล่ะอีหล่าอุ๋งอิ๋งมื้อนี้ใส่ชุดนักเรียนพี่น้อง <laughs> สาวนักเรียนม.ต้นใส่ชุดนักเรียนแล้วเป็นจั่งใดบัดนี้เห็นลูกสาวใส่ชุดนักเรียนโอ้ยตาฮักหลายตาฮักหลายเปียผมแม่นบ่คะตาฮักหลายพี่น้อง แม่นบ่เอาคอมเมนต์มาแหน่เด้อถูกอกถูกใจบ่เห็นลูกสาวใส่ชุดนักเรียนพี่น้องค่ะ จริงๆอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะในมื้อที่ในมื้อที่ต้องทำงานไปนำต้องเรียนไปนำน่ะ จริงๆเด็กน้อยส่ำนั้นควรที่จะเรียนอืมควรที่จะอยู่ในวัยเรียน แต่อีหล่าอุ๋งอิ๋งต้องเรียนไปนำเฮ็ดงานไปนำมาฮ้องเพลงอ่ามาฮ้องเพลง หาอยู่หากินว่าซั่นเถาะพี่น้อง โดยมีพ่อไก่นี่ล่ะพาไปตลาดนัดต่างๆ ได้ยินตะกี้พ่อเอกไปหน่อยเว้าเนาะไปเบิดตลาดกันทรารมย์ตลาดพายุ ตลาดอิหยังล่ะอำเภอเมืองบ่คือแถวนั้นน่ะละแวกแถวบ้านน่ะ ไปเบิดพี่น้องไปฮ้องเพลงนี่เนาะก็จะเห็นอยู่ในนี่ล่ะ อยู่ในหนังเรื่องหอบฝันนี่ล่ะ เพราะว่ามื้อนี้บุกแล้วเด้พี่น้อง บุกกองถ่ายบุกตลาดแล้วนะคะ กองถ่ายบุกตลาดแล้วก็มีความบันเทิงสนุกสนานเนาะในกองถ่ายเพิ่นยามเราไปเบิ่งคลิป ไปเบิ่งคลิปกับเสี่ยนนท์แหน่ไปเบิ่งคลิปกับอ่าหลายคู่หลายคนที่เพิ่นเอาลงส่วนหลักๆก็จะเบิ่งกับเสี่ยนนท์จั่งซี้นะก็จะเป็นแบบว่าเพิ่นสนุกสนานม่วนซื่นน่ะพี่น้องกินข้าวกินน้ำปูสาดเออปูสาดนั่งกินข้าวกินน้ำง่ายๆนี่ล่ะซุปตาร์พี่น้องซุปตาร์ติดดินซุปตาร์ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่ในกองถ่ายนั่งอยู่ไสก็นั่งกินจั่งใดก็กินนั่งนำกันอืมพ่อไก่ก็อยู่หั้นแม่หน่อยอ่าแม่น้อยอีหล่าอุ๋งอิ๋งสุผู้สุคนเนาะอยู่นำกันในบรรยากาศแบบบรรยากาศแบบมีความสุขแบบอบอุ่นอ่าแล้วก็เป็นบรรยากาศที่หลายคนหลายคนก็อยากเห็นอยากเห็นอ่าตอนอีหล่าอุ๋งอิ๋งไปฮ้องเพลงไปหยังจั่งซี้ถึงแม้ว่าเพิ่นเคยเพิ่นเคยมาเนาะเพิ่นเคยมาเฮ็ดมาเฮ็ดไอ้คลิปอยู่ที่ตลาดพายุเนาะตอนนั้นเนาะว่าเท้าความย้อนหลังย้อนอดีตพ่อโจพาพามาเฮ็ดน่ะนั่นก็เป็นเพียงคลิปที่ว่าออก YouTube ออกหยังซื่อๆแม่นบ่คะพี่น้องแต่มื้อที่จะออกมาเป็นหนังนี่พี่น้องมันก็จะเป็นอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งเนาะในในตลาดในอิหยังโอ๊ยอยากเบิ่งแล้วพี่น้อง <laughs> เว้าไปเว้ามาก็อยากเบิ่งแล้วว่าซั่นหลายคนเว้าคือกันส่ำสาวน้ำยืนเว้ามื้อวานนี่เนาะมีคนมาพิมพ์ไว้ใต้คลิปอันอยากให้ถ่ายแล้วมื้อนี้แล้วฉายมื้ออื่นเพิ่นว่า <laughs> โอ๊ยจะเป็นคักหลายก็ได้แต่บอกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆอ่าเพิ่นก็เร่งเร่งถ่ายทำเนาะกำหนดกำหนดการตามกำหนดการเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นก็เร่งถ่ายทำให้แล้วเสร็จในเร็ววันพี่น้องก็สิได้เบิ่งได้สัมผัสกับกับหนังเรื่องนี้อ่าในเร็ววันคือกันพี่น้องแต่ว่าเพิ่นฉายในกลุ่มปิดนะพี่น้องเพิ่นฉายในกลุ่มปิดเท่านั้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนาะก็ถือว่าบ่มีปัญหามีแต่ผู้ท่าเบิ่งอ่ามีแต่ผู้ท่าเบิ่งนะคะก็ถือว่าเป็นการเว้าเว้าสู่กันฟังว่ามื้อนี้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่ก็เห็นเพิ่นนี่ล่ะแต่งตัวแต่งตนชุดนักเรียนเนี่ยโอ้ยตาฮักหลาย <laughs> ตาฮักหลายตาฮักหลายพี่น้องแชร์กันว่อนเลยเนาะแชร์กันว่อนเลยสำหรับอันใส่ชุดนักเรียนนี่ในอิริยาบถต่างๆใส่ชุดนักเรียนเขาเอิ้นว่าความเป็นธรรมชาติของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะคือจุดขายพี่น้องคือความเป็นธรรมชาติบ่ได้แต่งเติมอีหยังมากมายแบบว่าเป็นชีวิตง่ายๆเรียบง่ายความเป็นธรรมชาติถ้าเป็นการแสดงขึ้นเวทีก็อีกอย่างหนึ่งแม่นบ่พี่น้องแต่นี่คือชีวิตเธอก็คือ ไปถ่ายทำหนังก็ส่ำถ่ายเจ้าของแบบโตตนอีหลีเลยน่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องราวของอีหล่าอุ๋งอิ๋งแม่นบ่ ก็ต้องถ่ายทำแบบเป็นโตตนเจ้าของอีหลีน่ะพี่น้อง ก็ชีวิตอีหลีก็แบบนี้ล่ะ เป็นคนแบบนี้ง่ายๆ ง่ายๆ สำบายๆ เป็นธรรมชาติ นี่ล่ะที่พี่น้องฮักเอ็นดูแม่นบ่ ก็คือความมีเสน่ห์ความเป็นธรรมชาติของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะพี่น้อง เป็นหยังคือฮัก เป็นหยังคือเอ็นดู นี่ไง เป็น เป็นความเป็นธรรมชาติพี่น้อง ความเป็นธรรมชาตินะคะ ก็จะได้เห็นในฉากต่างๆของหนังเรื่องหอบฝัน ถือว่าเว้าสู่กันฟังว่ามื้อนี้เนาะ รอบวันกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็ยังอยู่ในบรรยากาศของการถ่ายหนังพี่น้อง ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องหอบฝันค่ะ ถึงแม้ว่าเรื่องราวของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เฮาสิได้ยิน สิได้ฟัง แม่หน่อยเว้าแน่ พ่อเอกเว้าแน่ ผู้นั่นผู้นี้ พ่อไก่เว้าถึง หรือว่าครูตั้ม อ่า ผู้ใดก็แล้วแต่ที่เฮารู้จัก ที่เพิ่นพอเว้าออกมาให้เฮาได้ฟังเนี่ย ในโตของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย ยามมีคนเอ่ยถึง บ่ว่าสิเป็นไผคนใกล้ชิดเอ่ยถึงเนี่ย จะมีมุมความสวยงามอยู่ในโตเสมอพี่น้อง จะมีมุมหนึ่งที่แบบเฮาได้ยินได้ฟังแล้วเฮาสิมีความรู้สึกว่า เออนะ อีหล่าประสบความสำเร็จได้ด้วยคุณงามความดีด้วยหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วมีความเป็นธรรมชาติอยู่ในโตของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเสมอพี่น้อง บ่ว่าผู้ใดสิเอ่ยถึงก็ตามเนาะ เป็นแบบนั้น เว้าสู่กันฟังพี่น้องคะ กำลังหาข่าวอยู่เด้อว่ามีหยังแหน่ <laughs> ใจเย็นๆ ทยอยเว้าไปเนาะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามเป็นแฮงใจตลอดพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ